คือ พี่น้องประชาชน การที่เราจะเลือกตั้ง เทศบาล เรื่องซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ย ผม ไม่ได้โฟกัสเรื่องนั้น จริงแล้วเราอยากจะเสนอท่านด้วย นโยบาย อย่าง เทศบาลเมือง ศิลา จังหวัดขอนแก่น ผมว่า ต้องเลือก เบอร์ 2 จรูญ อวยนอก ผู้สมัคร นายกเทศมนตรี จากพรรค ประชาชน ซึ่งก็ส่งสท.ด้วย ทุกเขตเลย ผมอยากให้พี่น้องประชาชน เลือก เราอาจจะเคยเลือกอะไรที่ผิดพลาด แต่ขอเสียงหน่อยได้ไหม ขอเสียงเป็นกำลังใจให้พรรคประชาชนได้ไหม